สบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ทุกงวดนะครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับเลขสามตัวบนออกหก สาม เจ็ด หก สาม เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง ห้า สอง ห้าครับ